สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นบทเรียนใหม่หนังสือเล่มใหม่กันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำอยู่ในบทที่ 1 ดอกสร้อยแสนงามนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของเนื้อเรื่องหลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของคำศัพท์ไปกันแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูพิมพ์จะใช้หนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ หนังสือเรียนภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิต ชั้นประถมศึกษาปี 2 เล่มนี้นะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เปิดไปที่บทที่ 1 ดอกสร้อยแสนงามได้เลยค่ะ ซึ่งในบทนี้นะคะ เราได้พูดคุยไปรอบนึงแล้วในการเรียนเรื่องของคำศัพท์ใช่ไหมคะว่าในบทนี้นะคะ เราจะได้เรียนในเรื่องของบทกลดอกสร้อยนั่นเองค่ะจากรูปภาพนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีรูปอีกาและก็ทุ่งนาใช่ไหมคะ วันนี้เราจะได้มาเรียนในเรื่องของบทดอกสร้อยที่เกี่ยวกับอีกานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมกันนะคะว่าเนื้อเรื่องในบทที่ 1 ดอกสร้อยแสนงามจะมีความเป็นมาอย่างไรค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ
กาเอ๋ยกา บินมาไวไว มาจับต้นโพธิ์ โผมาต้นไทร
หนังสือเรียนวรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่2บทที่1เรื่อง ดอกสร้อยแสนงาม กาดำและนกขมิ้นในดอกสร้อย เหล่านกน้อยน่ารักเสียนักหนา นิทานอีสปสนุกนึกฝึกปัญญา เรื่องนกกาให้ข้อคิด ติดเตือนตน บ่ายวันหนึ่งคุณครูใจดีนั่งคุยกับเด็กๆใต้ร่มไม้ คุณครูพูดว่าวันนี้แดดไม่ร้อนลมพัดเย็นสบายบนต้นไม้ก็มีนกน้อยมาอาศัยฟังสิเสียงนกร้องเพลงช่างไพเราะเรามาร้องเพลงกันดีไหม เด็กๆพากันยิ้มดีใจ รีบเข้ามาใกล้ รุมล้อมคุณครู เด็กชายมีใจพูดว่าผมอยากร้องเพลงกาเอ๋ยกาครับ แล้วลุกขึ้นทำท่าทางพลางร้องเพลง กาเอ๋ยกาบินมาไวไว มาจับต้นโพโผมาต้นไทร เด็กชายมีใจ ร้องเพลงไปทำท่าบินมาบินไป เพื่อนๆไม่รอช้าต่างร้องเพลงกาเอ๋ยกาแล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูใจดียิ้มสดใส ชอบใจเพลงกาเอ๋ยกาแล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูบอกว่าครูก็มีเพลงกาดำจะมาร้องให้ฟัง เด็กๆรีบพากันนั่งรอฟังเพลงจากคุณครู กาดำ กาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือนรีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกระไรหนา การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ยนายแก้วดอกสร้อยสุภาษิตกระทรวงศึกษาธิการ บทอาขยานบทหลัก พอคุณครูร้องเพลงจบเด็กๆพากันปรบมือให้แล้วถามว่า คุณครูร้องเพลงอะไร ทำไมไม่เหมือนเพลงที่เคยฟังล่ะครับ คุณครูใจดีบอกว่าเพลงกาดำที่ครูร้องเป็นบทดอกสร้อยของเก่า ตอนเด็กๆครูเคยอ่านเป็นทำนองเสนาะ ถ้าอ่านออกเสียงให้ไพเราะบทดอกสร้อยก็จะน่าฟัง เด็กๆขอให้คุณครูช่วยสอนอ่านบทดอกสร้อย
หลังจากที่เด็กๆได้รับชมในส่วนของเนื้อเรื่องบทที่ 1 เรื่องดอกสร้อยแสนงามไปกันแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะเนื้อเรื่องในบทที่ 1 สนุกกันไหมเอ่ย ต่อไปนะคะครูพิมพ์จะให้เด็กๆได้รับชมและก็รับฟังในส่วนของกลดอกสร้อย เรื่องกาเอ๋ยกาดำกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
กาเอ๋ย กาดำรู้จำรู้จัก รักเพื่อนได้เหยื่อเพื่อแผ่ไม่แช่เชือนรีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนะ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกามันโอบอารีรักดีนักเอ่ย
<laughs> ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อเรื่องและก็บทร้อยกรองทำนองเสนาะนะคะ เรื่องของบทที่1ดอกสร้อยแสนงาม และก็ทำนองเสนาะเรื่องของกาเอ๋ยกาดำค่ะ ซึ่งเนื้อหาในเรื่องนี้นะคะ มาจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำหน้าที่2ถึงหน้าที่5นะคะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เข้าใจในเนื้อหาในบทที่1เรื่องดอกสร้อยแสนงามนะคะ ก็สามารถไปอ่านซ้ำอ่านทบทวนได้จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำแล้ววันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาวิเคราะห์เนื้อเรื่องแล้วก็มาสรุปเนื้อหากันนะคะ ก็มาถึงในช่วงท้ายคลิปกันเหมือนเดิมนะคะครูพิมพ์ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนและก็ตั้งใจดูคลิปวิดีโอเป็นอย่างดีนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย